มาต้องวัดบ่ให้จังได
ค่ะปูค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
เอาเอาเจริญพรเจริญพร
สวัสดี
อ่า
FC ครับผมเนาะ
เที่ยวที่เที่ยวที่แล้วได้เอาได้เอาไอ้ล็อกเงินล้านไปบ่ฮะ
มันเป็นยังไงปู
นี่ล็อกเงินล้าน
มันแตกบ่ปู
โอ้มันแตกทั้งบนทั้งล่างหมดล็อกเงิน
โอ
ป้า
ล้าน
้
โทษป้าโทษ
ล็อกเงินล้าน
อืม
เออแตกทั้งบนทั้งล่างผมว่าได้เอาได้เราเที่ยวมาที่แล้วเนาะ
เอาทุ ทุทุเทียทุเทียกับสูตรนี้เนี่ยละปูแตกกันได้เนาะ
อืม
เออสูตรล็อกเงินล้านสูตรล็อกกัน บนตั้งหากล่างตั้งหากกันไหม
โอ้ครับผม
ค่ะ
เออสูตรเต็มสูตรเต็มก็ก็หลุดที่มึงหนึ่งหันสูตรเต็มสูตรเต็มหลุดสูตรเต็มเขาเมื่อเที่ยวก้อนว่า
อืม ครับ
ค่ะ
เที่ยวมึงหนึ่งหันสูตรเต็มหลุดสูตรล็อกเงินล้านแตก
ค่ะ
โอ
โอ้
้
ล็อกร้านแตก
แตกบนแตกล่างเลย
มาแล้วล็อกร้านแตกเนาะค่ะปู
มาไปปูป่าในงวดนี่
เดี๋ยวเราเนี่ยมันอันอื่นยังเห็ดพัฒนาสับสนปีใหม่นี่ไปหัว ไปเขาป้าเขาดงอยู่เลย <laughs> มันยากหลาย
เอา เอาสูตรที่
บ่ได้ว่างเงินจะเสีย
เอาสูตรที่
เอาสุด
แตกละปู
อืม
สุดร้องล้านเนี่ยนะนะ
ครับผม
อ่า
คันผู้ใดเขามาเบิ่งพูดก็สิเห็นอยู่ดอก
ครับผม ครับผม
มัน มันแตกทั้งบนทั้งล่างมันแตกขาแปดตรงตรงๆกับหกเก้า
อ่า ครับผม
ตัวกลับตัวหนึ่ง
โอ้แต่ว่าห้าแปดเข้าตรงๆเลย
เขาตรงตรงๆแต่ว่ามันกระยุลางเลยเด้หาแปด
โอ้ ครับผม
หกเก้าหกกระยุลาง แต่ว่าหังไปออกอยู่บนอยุสุดอยุสุดลางไหม
โอ
ครับผม
้
สุดบนบ่แตก
อืม
เที่ยวที่แล้ว
เอาก็
แต่ว่าหังแตกอยุสุดลางทั้งสองอย่างเลย
ครับ แต่ว่าก็มีทั้งหกเก้าทั้งหาแปดนะปูเนาะ
อืม
อืมปาดโทษปาดโทษ
เอา เอางวดนี้พี่น้องเปิดปฐมฤกษ์ปีใหม่เนาะ
ค่ะ
อืม
ก็
ผมไปเลยบัดนั้นจังเอาต้องวัดก็ได้
ครับผม
กำลังยากยุ่งอยู่ว่าท่านได้เฮ็ดอิหยังเอารถปีใหม่ว่าบุญไหวนี่เพราะตั้งแต่ลงจาก
ครับ โอ้ยไป ไปหาปูกับบ่
วิหารมานี่
ไปหาปูกับบ่ฮอดจักเที่ย
คน อืม
เออบ่อยากไปขัดขวางเนาะปีใหม่
มันคิดให้มันบ่วางจะเทียมไหม
ครับผมนั่นแหละก็เลยบ่ให้เดินทางไปหาปูเที่ยครับผมเนาะ
อืมจังมาจังมาอีก
อืม
แต่ต่อมือจังมาอีกก็ได้ดอก
อืม ครับผม
จังมาเอาบัตรโค้งอีกก็ได้
เออ
ขันบ่มากก็โทรมาเอาเอา
ครับ
เอาละเงินล้านนี่ละมันแตกทั้งล่างทั้งบนด้วยกันผู้ใดติดตามที่เห็นอยู่ดอก
ครับผมเอาครับผมพร้อมแล้วปู
อาเตรียมสมุดปากกาแล้วอย่างละเก้าคู่ได้ล็อกเงินล้านนี่
อ๋ออย่างละเก้า
แต่ว่าทางบนทางล่างทั้งหาก
ค่ะปู
ครับผม
อืมเตรียมต่อไป
ครับผม
ค่ะปูพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมสุดๆแล้วปู
อ่าเอา สุดบน
ชุดบน
เขียนต่อกันลงมาเงาเงาลงมาเลยเด้อมันจะเขียนยังไง
ครับผม
ครับครูเขียนต่อเขียนต่อกันลงมาเลยจุดบน
คือ เขียนลงมา
ค่ะบน
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สองสาม
สองสาม
สามสอง
สามสอง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แปดสาม
แปดสาม
วิ่งลูดสี่หนึ่งวิ่งลูดสี่กับหนึ่ง
ครับผม
กลมเด่นเน้นสามสองสี่หนึ่งเน้นสองตัว
ครับ
กะร่องกะศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสี่ก็ล่อง
หนึ่งสี่
เที่ยวรอบนี้ก็งามเลยเถียงทั้งล่างทั้งบนอีกคือเก่าจะกระบจักแบบ
อืม
ค่ะปู
เรียกมันเข้าคู่กันดีกว่า
ครับผม
อืม
มาในล่างมาในล่าง
โอ้อันนี้ชุดบน
ชุดบนชุดล่างมานี่
โอ้ล่างจะเขียนตัว
สี่เกต
เอาเราติดตามเหมือนกันได้อพี่น้องเด้อ
สี่เจ็ด
สามหก
สามหก
สองห้า
สองห้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แต่ว่าแปลกที่เลขชุดบนล่างเลขมันมันคือกันกับนี่มันคือกันมันคือกันไหม
อืม ค่ะ
เอาคือกันครับ
มานี่ก็วิ่งโลด
วิ่งโลดค่ะปู
สามกับหกจัดหนักเลยเด้อ
วิ่งรูดสามกับหก
ฮะ
จัดหนักสามกับติดสามนี่จัดหนักเลยบ่ว่าลางมาบน
วิ่งรูดสามกับ
โอ้สามารถบอกปัว
ผู้ว่าประกันสามผลแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าหางจับให้รูดสองตัว
ครับผม
อืม
กลมเด่น
ค่ะ
เน้นสี่เกต
สี่เจ็ดค่ะปู
สามหก
ครับ
ตัวเด่นสุดๆเลยคือสามหก
อืม
ตัวร่องตัวร่องร่องกะสองห้าศูนย์สาม
ตัวรองสองห้ากับศูนย์สามมหาเฮง
ตัวกลมเน้นเน้นอีกตัวหนึ่งสี่หนึ่งอยู่ข้างล่างนี่อยู่สุดหมู่นี่
โอ้สี่หนึ่ง
อืมอยู่สุดหมู่มันเลขคือกัน บนล่างนี่สิบสี่สี่สิบเอ็ดมันคือกันไหมโอ้เขาคู่กันเลยมัน
บ่ไม่ทราบบ่ปู
มันปนัดกันมา
อืม
โอ
แต่ว่าคันเน้นนักๆก็คือติดสามมาละ
้
ติดสาม
ติดสามล่างเนาะปูเนาะ
เออสามลาง
แล้วก็คือ
ไหนทั้งลางทั้งบนว่ามันอยู่บนก็มีอยู่ล่างก็มี
โอ้ครับผมมันเป็นตัวมันตัวเดียวกัน
อืม
เออ มันเป็นอยู่บนก็มีอยู่ล่างก็มีสามแต่ว่าขันขันอยู่ล่างสามมันเป็นอีกตัวหนึ่งมันว่า
ครับ
ขันหนึ่งสี่สี่หนึ่งมันเป็นตัวเดียวกันสังเกตว่า
แม่น แม่นปูสี่หนึ่งก็ซ้ำกันทั้งบนทั้งล่าง
อ่า เอ้ยเดี๋ยวมีซ้ำนี่ละ
อืม ครับผม
เดี๋ยวจะว่ากันอีกอ่า
อืม เอาครับผมเนาะ
อ่าว่าง
จ้าปูจ้า
ครับผม
อ่า
อ่ามาแล้วนะคะสำหรับแนวทางปู่ขุนเกยเสียงโทรศัพท์
ครับผม เนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ฝากไว้ให้พิจารณาดูเราอาจจะนั่นแน่เพราะว่ากะก็ว่าเป็นยังไงกะรอติดตามไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิกลับหลังบอเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเอวี่ก็สิเอาตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังอ่าไปน้ำกันเนาะ
ค่ะ
อ่า
เป็นปูว่าแตกทั้งบนทั้งล่างผมมาหาเอง
งวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างครับนะพี่น้องเด้อ
งวดที่แล้ว อ่า เจ็ดสอง
เอ่อทั้งบนทั้งล่างเลย
แมน
เนาะงวดนี้ก็น้อยชุดนี้พี่น้องแต่ว่าเพราะว่าเลขซ้ำกัน
โอ้ ค่ะ
อ่าสูตรบนสูตรล่างเลขซ้ำกัน
อ่าเดี๋ยวเอ็ดเขียนให้ไม่อยู่ ตัวเล็ก
เนาะ เลขซ้ำกันครับผมเนาะ
โอ
ก็ก็เลยก็เลยเหลือหน่อยลง
้ แต่ว่างวดที่แล้วเขาล่างเนาะตามที่ปู
ครับผมเข้าล่างตรงๆ แต่ว่าหกเก้าก็มี
อืม
เนาะแต่ว่าออกเก้าหก
ค่ะเป็นเป็นตัวกลับบ่
เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวกลับ
อืม
อ่า
อันนี้ปากกาแดง
สำหรับวันนี้กาปูเน้นเน้นๆครับผมเนอกก็คืออ่าสี่เจ็ดลาง
ค่ะ
แล้วก็สามหกเน้นสุดๆก็คือสามหก
อืม
เนาะแล้วก็อีกตัวหนึงก็คือสี่หนึ่ง
ค่ะ
สี่หนึ่งมีทั้งบนทั้งล่าง
สีหนึ่งมีทั้งบนทั้งล่างเลยเออใช่
ครับผมเน้นทั้งบนทั้งล่างพร้อม
เป็นตัวกลับมีตัวกลับด้วยตัวนี้
ครับผม
อ๋อ
เอาพิจารณาเบิ้งไว้พี่น้องก็สำหรับตัวเลขตัวทางสองก็คือ
อ่า
ลอยให้เบิ้งเนาะพี่น้องเด้ออ่า
ค่ะ
เพราะว่าก็
อันนี้บนล่างนะพี่น้องเลยแอด
เอ่อ
ขีดเส้นมา
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อ่า ขีดไว้ว่า
เนาะครับเนาะผู้ใดว่าหลายตัวก็คัดเลือกเอา
ค่ะ
มักตัวใดก็จัดตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อตัวที่วงกลมให้ผู้กันวงกลมให้เน้นๆอย่างละสอง
ตัวเน้นก็มีอยู่นะคะ
ครับผม
เอาอย่าพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับแนวทางปู่ขุนเป็นแนวทางวันที่
อืม
17 มกราคม 2566 นะคะ
ครับผมก็ล็อกเงินล้านครับ
ล็อกเงินล้าน ซื้อล็อกเงินล้าน
ครับผม แตกแตกมาหลายกว่าเลยพี่น้องเด้อสำหรับเด็กล็อกเงินล้านเนาะ
ค่ะ
บ่บนกับล่างบ่ล่างกับบนบ่เพื่อทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดนี้อย่าพลาดครับผม
เอา
เนาะเดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม
ค่ะ
เนาะกดติดตาม
ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
อ่าเพื่อสิบ่ได้พลาดว่าไม่ได้ออกมาแล้วจังเห็นมาแม่นเด้อพี่น้อง
เออ
ทางช่องเฮ็ดให้เห็นก่อนออกครับสำหรับตัวเลขครับเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ ปู่ขุน
ครับผม ปูขุนเจ้ามือย่าน
เอา ค่ะ
หลายงวดติดแต่พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ